ผู้ป่วยสิทธิบัตรทองตกอยู่ในวงเวียนสิทธิ์หรือไม่คำถามนี้กำลังเป็นจุดประสงค์หลักหลังจากที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะประกาศหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกสิทธิบัตรทองฟรีนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนี่คือประเด็นที่สร้างความกังวลให้กับผู้ป่วยหลายคนแต่อย่ากังวล สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครได้เตรียมโฉมใหม่ในการรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองโดยมี หก โรงพยาบาลในเขตกรุงเทพและปริมณฑลพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้โดยมีรายละเอียดดังนี้ หก โรงพยาบาลพร้อมรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองแทนโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลราชวิถีสอง โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลบางกรวย โรงพยาบาลปากเกร็ด โรงพยาบาลบุษราคัมจิตการ เขตสายไหม แต่ที่น่าสนใจคือ สปสช.ไม่ได้เพียงแค่เปิดโรงพยาบาลให้บริการเท่านั้น แต่ยังตั้งจุดบริการเฉพาะกิจขึ้นที่ชั้นหนึ่งโรงแรมจัมโบเทล ใกล้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดถึงสิบห้า นาฬิกาที่นี่ผู้ป่วยสามารถรับคำปรึกษาประเมินอาการเบื้องต้น และได้รับการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสมโดยมีรถรับส่งจากมูลนิธิเส้นได้พร้อมให้บริการ ซึ่งเป็นการส่งต่อที่ได้รับการประสานงานโดยสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เท่านั้น สิ่งที่คุณควรทราบเพิ่มเติม หากคุณไม่สะดวกเดินทางไปยังจุดบริการเฉพาะกิจคุณสามารถโทรสอบถามข้อมูลผ่านสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อรับคำแนะนำในการใช้สิทธิบัตรทองได้เช่นกันนอกจากนี้ยังมีบริการหาหมอออนไลน์และส่งยาถึงบ้านผ่านแอปพลิเคชันคลิกนิกซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยสามารถรับบริการได้โดยไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วสิทธิ์ของผู้ป่วยจะไปไหน ทันตแพทย์ชายอรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสช.ให้การยืนยันว่าสปสช.กำลังดำเนินการชำระเงินค้างจ่ายแก่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและมีการทำสัญญาประนอมหนี้อยู่แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อสงสัยว่าการหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกสิทธิบัตรทองฟรีจะส่งผลต่อสิทธิ์ของผู้ป่วยอย่างไร นี่คือคำถามที่คุณควรติดตามต่อไปและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย